อัปเดตนะคะ น้องเชือกเทาเนอะเดี๋ยวให้กินอาหารให้ดูนะคะพรุ่งนี้จะเดินทางไปภูเก็ตนะคะเนาะ ลูกคอกแม่มารุนะคะ <laughs> หิวหิวโอเค อาหารก็โรเยนคานินเหมือนเดิมนะคะ แช่น้ำร้อนให้นิ่มนะคะ5 นาทีก็จะอืดอย่างนี้เนาะเราก็ให้เขาทานนะคะ อันนี้เป็นมื้อเย็นนะคะ น้องทาน2มื้อนะคะ6 โมงเช้าแล้วก็4 โมงเย็นเนาะทานเก่งนะคะ นี่นะคะ ตามนี้เลยกระดิกหางดิกดิกดิกเลยเนาะ แข็งแรงค่ะ กินเก่งนะคะ แต่พรุ่งนี้ไปจะส่งให้ไปภูเก็ตนะเดี๋ยวรถมารับช่วงเย็นนะคะ นี่นะคะถ่ายด้านนี้ เนาะ ก็ให้กินอย่างนี้เลยนะคะ อาหารแช่น้ำร้อนให้นิ่ม5 นาทีแค่นั้นเองนะคะโรเยนคานินนะคะ ดูหน้านิดนึงนี่นะคะ ตัวนี้นะ พรุ่งนี้จะเดินทางนะคะ โอเค เดี๋ยวปล่อยเขาทานไปนะคะ เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายคลิปตอนรถมารับให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันเนาะ ค่ะ น้องแข็งแรงดีกินเก่ง เนี่ยค่ะ โอเคเนาะขอบคุณมากค่ะ ได้รับครบจำนวนแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ